ก็ วันนี้ติดตั้งครับ เปลี่ยนชุดประกับไฟด้านซ้ายครับหนึ่งรายการครับ ก็เปลี่ยนแทนของเก่าได้เลยครับ เสียบแทนของเดิมไปได้เลยครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นกับตัวรถเลยนะครับ ครับ สิ่งที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ สวิตช์ไฟผ่าหมากครับ แล้วก็สวิตช์ไฟพาสสูงครับ ใช้งานได้ครบจบในอันเดียวครับ ใช้งานได้ครบทุกปุ่มเลยนะครับ ก็นะครับเปิดซื้อกุญแจมาก็ใช้งานได้เลยครับ ปุ่มสามเหลี่ยมสีแดงครับ คือ ไฟผ่าหมากไฟฉุกเฉินนะครับ ก็สถานะที่หน้าจอครับ ก็แสดงครบครับเดี๋ยวมาดูแสงไฟนะครับ กดซ้ำไปที่เดิมครับ คือการปิดนะครับ ก็แตรครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาใช้งานได้ครบเหมือนเดิมปกตินะครับ กดลงตรงกลางเหมือนเดิมคือการปิดนะครับ มาดูสถานะครับ ก็แสดงครบทุกอย่างนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ ปุ่มด้านซ้ายด้านใหญ่ปุ่มใหญ่ด้านนี้ครับ เป็นไฟเป็นไฟสูงนะครับ ปุ่มดันไปสุดด้านบนครับ เป็นไฟสูงนะครับ สถานะก็แสดงครบอยู่เหมือนกันนะครับ ดันกลับมาคือไฟต่ำนะครับ สังเกตครับจะมีสัญลักษณ์บอกครับพาร์ทตรงนี้ครับ คือกดพาร์ทไฟสูง stop ไฟสูงได้ครับพริบไฟสูงได้นะครับ ก็กดได้ทุกเมื่อที่เราต้องการครับ สถานะก็แสดงครบนะครับเดี๋ยวมาดูแสงที่หน้ารถครับ อันนี้คือไฟต่ำอยู่นะครับ ไฟต่ำนะครับ อันนี้ไฟสูงครับ อันนี้ไฟ ต่ำนะครับ อันนี้ไฟพาสสูงครับ กดซ้ำไปด้านที่ตำแหน่งไฟต่ำได้นะครับ จะกระพริบเป็นไฟพาสสูงนะครับ กระพริบได้ทุกเมื่อครับ เตือนเป็นการเตือนเป็นการขอทางได้นะครับ โอเคครับ ก็ เรียบร้อยครับสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยครับตาม รายละเอียดที่ลงไว้ใต้คลิปนะครับ จะมีช่องทางการติดต่อให้นะครับ ทาง Line แอดและ Facebook ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ